กำนันมาโนชแย้มชื่นนะคะ
ครับ
กำนันคะในความคิดของกำนันกำนันคิดว่าคุณลักษณะ ที่เหมาะสมของกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ย ควรมีลักษณะอย่างไรคะ ควรมีลักษณะยังไงหรือว่า ความเหมาะสมเนี่ยยังไงหรือว่ามีภาวะผู้นำยังไงหรือว่า มีข้อดีข้อเสียยังไง ทั้งกำนันและก็ของผู้ใหญ่บ้านนะคะ
ลักษณะของผู้ใหญ่บ้าน
เอาของผู้ใหญ่บ้านก่อน
ความเหมาะสม ความเหมาะสม
ลักษณะที่เหมาะสม
อันดับแรกก็คือกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยจะต้องมีความซื่อสัตย์ นะความซื่อสัตย์สุจริตแล้วก็ต้องมี อะไรนะต้องมีอุดมการณ์ของตัวเองความมั่นใจของตัวเองว่า
ค่ะ
ก่อนที่ได้รับเลือกตั้งมาเนี่ยก็คือเราอย่างผมเองอะ
ค่ะ
ก่อนที่ได้รับเลือกตั้งมาแล้วก็ได้รับเลือกตั้งมาแล้วเนี่ย คือที่เราปฏิญาณตนคือเสมอต้นเสมอปลายนะ
ก่อนเลือกตั้งและ หลังที่ได้รับการแต่งตั้งต้องมีความเสมอต้นเสมอปลาย
หลัง ครับ
โอเค ต่อไปค่ะ ต้องมีความเสมอต้นเสมอปลาย
ก็ไม่มีอะไรอย่างผมเองการทำงานก็ยึดเอาหลักความซื่อสัตย์นะความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ตั้งครับถือว่าเราไม่
ค่ะ
คือทำงานตามหน้าที่คือเราไม่ไป
มีความซื่อสัตย์สุจริตค่ะ ค่ะ
คิดไปคดโกงหรือ
ค่ะ
ไปอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่า เป็นข้อดีของกำนันผู้ใหญ่บ้านชาวบ้านเขาก็จะได้มีที่พึ่งที่ดีที่ไว้ใจได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วก็ ต่อไปนะคะ กำนันคิดว่า กำนันเป็นกำนันแล้วมีผู้ใหญ่บ้านเนี่ยมีผู้ใหญ่บ้านบางรายไหมที่ควรปรับปรุงข้อดีของข้อเสียของผู้ใหญ่บ้าน บางหมู่บ้านในส่วนของที่กำนันมองหรือว่าดีทุกคน ถ้าดีก็คือดีทุกคน
มันก็ไม่ทุกคนหรอกครับมันก็ต้องมีการปรับปรุง
ค่ะ ทีนี้
เพราะว่าพฤติกรรมของแต่ละคนมัน
ทีนี้ที่พี่ขอข้อดีของผู้ใหญ่บ้าน ข้อดีก่อนนะ
ข้อดี
ข้อดีของ
ข้อดีของผู้ใหญ่บ้านก็
ค่ะ
ยังไงแล้วก็เหมือนทำให้ชาวบ้านนะมีความสามัคคีไม่มีความแตกแยกอย่างเงี้ยก็ถือว่า
คือเขาเรียกว่
การทำงานถือว่า
าการสร้างความปรองดองให้เกิดขึ้นภายในชุมชน
การปรองดอง ครับ ใช่ครับ
อ่า
ก็คือถ้าได้ในข้อนี้ถามว่าการทำงานเนี่ยมันก็จะไปได้ดีใช่ไหมครับแต่ว่า ถ้าหมู่บ้านไหนมีการแตกแยกเนี่ยมีการประชุมประชาคมอะไรเงี้ย หมู่บ้านหนึ่งมาแค่10 คน20 คนอย่างเงี้ยก็ถือว่าการทำงานของผู้ใหญ่บ้านกำนันเนี่ยคือมันทำยาก
ใช่มา
มา
บางหมู่บ้านนะที่ไปมันจะมีที่อำเภอที่พี่อยู่เนี่ยเขาจะมีนายอำเภอพบปะประชาชนบางหมู่บ้านออกมาแค่3 คนอย่างเงี้ย
ในอำเภอก็มี
ทั้งที่เขาให้อยากออกมาสัก50 คนหรือว่ากึ่งหนึ่งของชุมชนแต่กลับมีออกมาแค่3 คนถึง10 คนอย่างเงี้ยซึ่งมันน้อยไป ก็เหมือนกับว่า
มัน
เขาไม่ให้ความร่วมมืออะ
มันเหมือนว่าบางหมู่บ้านเนี่ยมันจะ
อย่างเงี้ย
มีการแตกแยกเกี่ยวกับการเลือกตั้ง พอเรื่องหลักใหญ่ๆเลย
อืมอ่ะ อันนี้ ถือว่าพี่ถือว่าเป็นข้อเสียแล้วกันข้อเสียก็คือ
ใช่อ่า
บางหมู่บ้านมีการแตกแยกในชุมชน
ครับ แตกแยกสาเหตุมาจากการเลือกตั้ง อะไรต่างๆนานาเนี่ยอย่างท้องถิ่นเนี่ยเลือกตั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านเลือก
อืม
ค่ะ
ตั้งสมาชิกอบตเนี่ยเป็นผลเยอะเกี่ยวกับการพัฒนาหมู่บ้านเนี่ยคือว่า
โอ้โห อืม แบ่งเป็นสองฝั่ง
เขาจะแบ่งกันพวกใครพวกมันมันเป็นอย่างนั้นไป
ใช่
อืม
ใช่นี่คือข้อเสีย
ที่บ้าน
อืม
เลยครับ
ก็มีใช่ข้อเสียแล้วก็ข้อดีข้อที่สองนะคะคือการสร้างความปรองดองให้เกิดขึ้นภายในชุมชนไม่มีการแตกแยกข้อเสียก็คือบางหมู่บ้านเนี่ยมีการแตกแยกในชุมชนเนื่องจากมีการเลือกตั้งเกิดขึ้นในชุมชนก็เลยทำให้เหมือนกับ
อืม
สองฝักสองฝ่าย
ใช่
อืม ค่ะแล้วข้อดีนะคะข้อดีของผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้าน
ในช็อตต่อไป
ก็ที่ดีก็คือ
อืม
เอาใจใส่หน้าที่นะมีเอาใจใส่หน้าที่มีความรับผิดชอบ
ค่ะ
ในหน้าที่ตัวเอง ถือว่า
ค่ะ
มีการเชิญประชุม มีการร่วมงานอะไรเงี้ยก็จะเข้าไปร่วมงานบ่อยๆจะไม่ค่อย หลีกหนี
อืม
ครับ
มีการให้ความร่วมมือในการปฏิบัติหน้าที่ดีนะ
ครับ ใช่ครับ นี่จะถือว่าดี ของผู้ใหญ่บ้านหนึ่งคน
ค่ะแล้วข้อเสียขออีกข้อหนึ่งได้ไหมของผู้ใหญ่บ้านหรือกำนันก็ได้อาจจะไม่ใช่ตัวกำนันเองแต่อาจจะเป็นกำนัน
ของผู้ใหญ่บ้าน
ที่ในสายตาที่กำนันมองว่าข้อเสียของกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยมันต้องมีบ้าง
ข้อเสียก็คือว่า
นะฮะ
เป็นบางคนที่ว่าเป็นบางคนที่ว่าเห็นแก่ผลประโยชน์
เป็นบางคน ค่ะ
เห็นแก่ผลประโยชน์เล็กๆน้อยๆกับเรื่องพวกเปอร์เซ็นต์รายได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
มันเป็นข้อเสียที่ว่า
ใช่ใช่อืม
ชาวบ้านเขาบ่นกันเยอะอะไรเงี้ยเขาก็จะมาฟ้อง
ก็คือมีการก็
จริง
เออเขาเรียกว่าอะไรนะมีการ ก็คือ เหมือนกับว่า มีการคดโกงเกิดขึ้นในการในหน้าที่ที่ตัวเองนั่นอยู่อะ
จะว่าคดโกงก็ไม่ใช่อะครับก็เหมือนว่าเป็น
อย่างนี้ถือว่าคดโกงได้ไหม ก็คือ
เพราะเดี๋ยวนี้มันจะผู้ใหญ่บ้านกำนันเนี่ยไม่สามารถที่จะไปคดโกงงบประมาณได้เข้าใจไหมแต่ว่า
ก็คือ ไอ้10% 20%นี้มันเป็นพื้น
นั่นแหละมันเป็นอย่างนั้นเลยครับมัน
คือเล็กๆน้อยๆก็ถือว่าเล็กๆน้อยๆนะ
เหมือนว่าเออเออ ก็คือ อย่างเรียกผลประโยชน์อะไรอย่าง
อืม
อืมผล
เงี้ยแบบ
ใน
ประโยชน์อ่า
เออ อย่าง10%เนี่ยมีงบประมาณมาเราจะต้องไปเรียกเขา15% 10%อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีการทีนี้งานที่ออกมามันก็จะ
โอเค รู้มา
ไม่เต็มร้อยใช่ไหม
มันก็จะบางลงไปเพราะมันโดนตอนไป10%
ใช่ผู้รับเหมาทำมา
20%โอเค
แล้วระบบนี้มันแก้ไม่หายตั้งแต่ข้างบนลงมาใช่ไหม
อืม
กว่าจะลงมาถึงเนี่ยมันก็ไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อย
เรื่อยเลย
พอมาถึงเนี่ยมัน
ไปเต็มที่เลย
เหนื่อยอ่ะมันเหนื่อยครับ
เหนื่อย
ค่ะ แล้วในส่วนของตรงตัวกำนันเองเนี่ยอันนี้พูดถึงในด้านของ เขาเรียกว่าอะไรนะในด้านของวัฒนธรรมประเพณีเนี่ยในช่วง คือประเพณีท้องถิ่นเนี่ยมันต้องมีขึ้นทุกๆท้องถิ่นอยู่แล้ว
ใช่ครับ
แต่ ในฐานะที่ตัวกำนันเป็นกำนันเนี่ยกำนันมีการส่งเสริมอนุรักษ์หรือว่าสืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่น มากน้อยแค่ไหนคะ
อย่างสืบสานอย่างผมเองก็จะอยู่ประมาณกลางๆเพราะว่า
อืม มีการส่งเสริม
ครับ ก็มีการส่งเสริมและ
อือฮะ
แค่มีส่วนร่วมส่วนใหญ่จะเป็นส่วนร่วม
มีส่วนร่วม
ครับเป็นส่วนร่วม มากกว่าเพราะอย่างกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยมันไม่มีงบประมาณที่จะมาจัดทำอะไรอย่างนี้แต่ว่าเราก็แค่ว่า
อืม อือฮึ
จะมีงานประเพณีคือเราก็นำชาวบ้านไป
อือฮึ อือฮึ
ทำงานอย่างสงกรานต์เนี่ยเราก็มี
อือฮึ
การไปร่วมงานกับอำเภอ
อือฮึ
ของ
โอเค
ตำบลอย่างเงี้ยก็จัดคนไปก็มี
อ่าก็คือ
การแสดงมีอะไรอย่างเงี้ยก็คือเรา
มีส่วนร่วมโดยที่ว่าพาคนในชุมชนเนี่ยไปร่วมงานแล้วก็ตัวเราไปร่วมงานแต่ว่าตัวเราเองอ่ะเราไม่ได้มีการจัดงานขึ้นมาเป็นในนามของตัวเราเอง
ใช่ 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 ใน ใช่มันไม่ได้เป็น
ค่ะ แล้วก็
การจัดงานแต่ละครั้งนั้นมันใช้ งบประมาณเยอะ
หวาน
<laughs> ถามว่า
และ
งบประมาณที่
แล้วก็กำนันคิดว่าคุณลักษณะภาวะผู้นำของกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยควรมีลักษณะแบบไหนคะ ภาวะผู้นำอ่ะ
เพราะว่าผู้นำ
อ่า เช่นตัวกำนันเนี่ยมีความ เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นคนใจกว้างแล้วก็เป็นคน มีลักษณะของภาวะผู้นำ
ลักษณะผู้นำที่
เป็นคนกล้าตัดสินใจหรือว่ามีการพัฒนาส่งเสริมอาชีพเอาอาชีพเข้ามาหรือว่าพาลูกบ้านไปดูงานโครงการอย่างเช่นโครงการช่างหัวมันหรือว่า
ครับ
โครงการที่เขาหินซ้อนอะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะ
มีครับก็คือช่างของมันก็เคยไปครับ
พาลูกบ้านไปหรือว่าไปโดยส่วนตัวคะ
ครับใช่ พาลูกบ้านไปเป็นกลุ่มเป็นคณะอะไรอย่างเงี้ย
บ้านไป อืม ไปดูงานตามโครงการพระราชดำริ
การดูงานใช่ ครับ ก็ หลายๆที่
ค่ะในหลายๆที่นะคะ
เกี่ยวกับเรื่องเกษตรอะไรเงี้ยก็จะไป
อือฮึ แล้วก็ เดี๋ยวอีกข้อหนึ่งเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวพี่นึกก่อน แล้วกำนันคิดว่าควรมีข้อเสนอแนะ ให้กำนันผู้ใหญ่บ้านใน อาจจะไม่ใช่รุ่นเราอ่ะคือรุ่นต่อๆไปเนี่ยกำนันคิดว่าควรมีข้อเสนอแนะอะไรเกี่ยวกับกำนันผู้ใหญ่บ้านบ้าง
อืม
ค่ะ
ฮัลโหลครับ
ควรมีการเลือกตั้ง ที่5 ปีหรือว่า60 ปีแบบนี้หรือว่า ควรจะมีคุณลักษณะ สมบัติอะไรที่จะเข้ามาแบบคัดคนดีเข้ามาเพราะส่วนมากทุกวันนี้พี่บอกได้เลยตัวพี่เองพี่ก็เป็นผู้นำ บางคนได้คนไม่ดีเข้ามาเพราะว่ามันมีการซื้อเสียงกันแล้วแต่อะไรใช่ไหมมีการซื้อเสียงหรือว่า พวกใครพวกมันอะไรแบบนี้ ทีนี้ในฐานะกำนันคิดว่าในรุ่นต่อไปเนี่ยเราควรมีการแก้ไขหรือเสนอแนะอะไรบ้าง
แก้ไข การแก้ไขเสนอแนะนี่ ผมไม่แน่ใจนะถามว่า
เสนอแนะอ่ะเสนอแนะไม่ต้องเอาแก้ไขเอาเสนอแนะ
อย่างผมเองอะ ที่ผมได้มาเป็นผู้ใหญ่บ้าน
อืม
ครั้งแรกนะผมก็เป็น 5 ปี
ค่ะ ค่ะ
ผมก็ไม่ได้ซื้อเสียงเลย
ค่ะ
พอหมดสมัย5 ปีผมก็
อือฮึ
มาลงเลือกตั้งใหม่ ก็ไม่มีคนแข่ง ก็คือลงมาก็ได้เป็นผู้ใหญ่บ้านยัน60ครับแล้วก็มาเป็นกำนัน กำนันก็คือก็คุยกัน ก็คุยกับผู้ใหญ่บ้านแต่ละหมู่
อืม
ก็
เขาก็เห็นว่าเราอ่ะเหมาะสม
เห็นครับครับ
อืม โอ้ตรงนี้ดีมาก
ก็คือเป็นโอกาส คือว่ามันเป็นโอกาสที่ดีที่ว่าที่ผมได้มาผมถือว่า
อืม
ผมไม่ได้ไปซื้อสิทธิ์ใครเสียงมาผมก็ปฏิบัติหน้าที่เต็มที่เต็มความสามารถของผมแค่นั้นเองว่าแต่ว่าการ
อืม อืม
ต่อไปเนี่ยถามว่าอย่างรัฐบาลที่มีนโยบายจะให้ผู้ใหญ่บ้านอยู่60ผู้ใหญ่บ้าน5 ปี
5 ปีเออ
ก็คือมันก็ต้องเป็นมาตรฐาน
อืม
ให้เป็นมาตรฐานให้ได้คือว่าจะเอา5 ปีหรือจะเอา60ก็ให้มันเป็นอย่างนั้น
อืม
ไม่ใช่ว่าจะกลับไปกลับมาถามว่า
อืม
คนทำงานแล้วคิดว่าพัฒนาไปแล้วเงี้ยพอจู่ๆนะอย่างผม60
อืม อืม
จะให้ผมกลับไปอยู่5 ปีอย่างเงี้ย
กลับไป5ปี เราก็
คนเราก็ตั้งใจมาแล้วว่าเราจะมาเนี่ยแต่ถามว่าอย่างพี่เลือกตั้งอ่ะ
อืม อืม อืม
ถ้าพี่รู้ว่าอนาคตพี่จะอยู่5 ปีพี่ก็
อืม
จะต้องทำตัวยังไง
ต้องทำความดี
จะต้องทำยังไงที่ถึงจะได้มาใช่ป่ะ
เออ แต่ทีนี้
แต่นี่มันกลับไปกลับมาอย่างเงี้ย
อืม
มันเป็นอะไรที่ว่า
เรา โอเคนี่พี่เข้าใจแล้ว
มันเป็นนโยบาย
ค่ะ แล้วในตัวของกำนันนี้มีการเรียนรู้เพิ่มเติมไหมมีการพัฒนาเรียนรู้เพิ่มเติมเช่น อ่ะสมมติว่า เรา อย่างกำนันเนี่ยอย่าง มีการดูข่าวดูออนไลน์หรือว่ามีการเรียนรู้ด้วยตัวเองบ้างไหมคะมีการพัฒนาในด้านการเรียนรู้อะเช่นเราไม่ต้องจำเป็นจะต้องไปเรียนยันมหาลัยหรือว่าอะไรแต่ว่าเราอะฟังจากวิทยุอ่านหนังสือพิมพ์หรือว่ารับข้อมูลข่าวสารแล้วเราก็เอามาเผยแพร่ในชุมชนมีไหมมีการเรียนรู้แบบนี้ไหม
ก็มี ก็
มีแต่การ
ก็คือว่าทุกวันนี้ผม จริงๆอะผมเป็นเด็ก ผมเรียนจบแค่ป.6 ผมไม่มีโอกาสที่จะร่ำเรียนต่อจากพวกพี่
ค่ะ
ไม่มีโอกาส <laughs> ผมจบป.6 ผมก็ไปทำงานกรุงเทพต่างๆนานาจน
ค่ะ
กลับมาอยู่บ้านเนี่ยก็มาได้ความไว้วางใจจากชาวบ้านก็อาศัยเป็นคนที่ซื่อสัตย์สุจริตไม่คือเราไม่เกเรง่ายๆว่า
อืม
ชาวบ้านเขาก็ให้การยอมรับ
อ่าฮะ
พอเรามาอยู่ตรงเนี้ย พอได้มาเป็นตรงนี้แล้วเราก็ต้องพัฒนาไปเรื่อยคอมพิวเตอร์ เคยทำไม่เป็นก็ต้องพยายามฝึกโทรศัพท์ไม่เคยรู้จักก็
แล้วทุกวันนี้ทำเป็นหรือยังคะ
ไม่เก่งอะครับ
อันนี้เขาเรียกว่ามีการพัฒนาตัวเองเรียนรู้ด้วยตัวเองโดยการ
ก็ใส่
ในสิ่งที่เราไม่เป็นแล้วเราได้ฝึกเรียนรู้
ซื้อมาให้ลูกสอนมั่งอะไรมั่งให้ลูกทำงานมั่งก็คือว่า
อืม
อือฮึ
มันเด็กมันก็
ที่ลงไป
มันทำกดเป็นแต่ว่าการทำงานแต่ละหัวข้อเนี่ยมันทำไม่ได้เราก็ต้องสั่งมันว่าเอาแบบนี้นะแบบนี้
ค่ะ อันนี้พี่ลงไปในด้านของคอมพิวเตอร์แล้วกัน
ครับ
นะแล้วก็ในโทรศัพท์เนี่ยมันจะมีไทม์ไลน์มาเห็นไหมคะอย่างเช่นเมื่อไม่นานเนี้ยไอ้ที่เขาบอกว่าไอ้ที่ขึ้นทะเบียนผู้มีรายได้น้อยเนี่ย
ก็ถือว่ายังไม่ได้ ครับ
คือพี่เป็นอยู่แล้วแล้วพี่ก็จะมีไทม์ไลน์พอนั้นมาแล้วพี่สามารถกด search แล้วก็ไปลงเพื่อที่จะเอาแบบฟอร์มศูนย์แปดมาแจกลูกบ้าน แล้วไม่นานนะเมื่อไม่นานไอ้ที่เขาบอกว่าถ้า search เข้าไปใน Google ไปที่ไอ้ WE Payment เนี่ยเราก็จะรู้ว่า ถ้าสมมุติว่าไปขึ้นทะเบียนแล้วผ่านหรือไม่ผ่านเนี่ยเราสามารถตรวจสอบได้แล้วถ้าเกิดไม่ผ่านพี่ก็ประกาศเสียงตามสายว่าไม่เกินวันที่2มิถุนายนเนี่ยถ้าเราไม่ผ่านหรือว่าอะไรข้อมูลเราตกหล่นหรือว่าเรายังไม่ได้ลงทะเบียนเนี่ยเราต้องไปติดต่อธนาคารตรงเนี้ยกำนันรู้ไหมคะ รู้ไหม
รู้ไหมเรื่องในโทรศัพท์นี้ผม
ไม่ค่อย
ไม่ค่อยเก่งพูดง่ายๆว่าอย่างระดับนี้ผมไม่ถึง มัน
อ๋อก็
แต่ผมอาศัยประสบการณ์แล้วอาศัยติดต่อกับทางหน่วยงาน
แต่ก็มีการติดตามว่า คนที่ขึ้นทะเบียนผู้มีรายได้น้อยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับเพราะผมเอาธนาคารมาที่บ้านเลย
ของพี่ก็มีธนาคารไป
มาขึ้นทะเบียนที่บ้านแล้วก็แล้วลูกบ้านเขาจะมีอะไรเขาก็มาหาผมนี่แหละจะได้ไม่ได้
อ่า แล้วตรงนี้มีเกี่ยวกับเครื่องเทคโนโลยีหรือว่าเครื่องสื่อสารหรือว่าอะไรเช่นเครื่องถ่ายเอกสารหรือว่ามีอะไรให้ ลูกบ้านได้รับประโยชน์จากตรงนี้มีบ้างไหมคะ
ก็มีของผมมีส่วนตัว
มีส่วนตัว
ครับ แต่ก็ถ่ายชาวบ้านมาก็ถ่ายให้ไม่ได้อะไรเลย
โอเคตัวนี้เป็นสิ่งที่ดีที่เขียนค่ะเครื่องถ่ายเอกสาร
ครับ
ไม่ได้ขอกระจายข้าว
พอใจข้าวมีครับก็มี ใช่พังเมื่อไหร่เครื่องนะ <laughs> กลับครับ
อืม จริงๆแล้วสัมภาษณ์กำนันนี้ก็ดีนะคือสัมภาษณ์อ่ะกำนันเนี่ยน่าจะทำงานด้วยใจแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะคือทุ่มเทให้กับตรงเนี้ย ในสายที่สัมภาษณ์มานะเต็มที่ นะแต่ทีนี้ พี่จะติงนิดนึงว่าในส่วนของตรงเนี้ยกำนันยังขาดในการเตรียมตรงนี้อีกนิดนึงเพราะว่ามันจะมี